นะคะป้านาถคุยอ่ะไม่ค่อยนอกเรื่องเหรียญนะคะ ส่วนมากเลยคุยจะคุยเรื่องอยู่ในนี้แหละค่ะ อยู่ในวงการเหรียญ เหรียญสะสม เหรียญหมุนเวียน เหรียญต่างๆนะคะ ของป้านาถนะคะป้านาถ คุ้นถนัดชินในเรื่องเหรียญหมุนเวียนเหรียญสะสมเหรียญพศค่ะ ส่วนเหรียญที่ระลึกเหรียญลึกๆเหรียญหายากต่างๆป้านาถไม่ค่อยเก่งไม่ค่อยมีความรู้เท่าไหร่นะคะ ป้านาถ จะรู้เรื่องเหรียญหมุนเวียน และป้านาถฝากไว้นะอ่ะคุยเรื่องเหรียญนี้ก่อนเหรียญ10 บาทพศ2534นะคะ รับซื้อเหรียญละ20 บาทค่ะ34นะคะ รับซื้อเหรียญละ20 บาท ส่วนมากป้านาถคือ อย่างเหรียญหมุนเวียนนะคะ อย่างเขาจะมีข้อมูลอยู่แล้วใช่ไหมคะว่าพศไหนผลิตจำนวนเท่าไหร่ อันดับ1 ถึง 10อะไรเงี้ยประมาณนั้นเราก็ต้องเก็บไว้ก่อนเนาะอันดับหายาก อย่าง31นะคะจำนวนผลิตนะคะ น้อยสุด ก็60,200เหรียญ41ไม่ต้องพูดถึงไม่ใช่ค่ะขออภัยค่ะ33 33ไม่ต้องพูดถึง33เขาผลิตเพียง100เหรียญแล้วเหลืออยู่ในมือนักสะสมอะไม่ถึง100เหรียญเพราะว่าเอาออกไปทำจัด กิจกรรมจากงานรถโชว์ต่างประเทศ เหลือมาไม่ถึง100เหรียญอยู่ในมือนักสะสมนะคะ ปี33ของแท้ค่ะ นะคะ แล้ว มาต่อมาก็เป็นปี31 31ก็จำนวนผลิต60,200เหรียญ60,200เหรียญถือว่าน้อยนะคะ น้อยไม่เยอะนะคะ จึงเป็นที่ต้องการของนักสะสมราคาไม่แผ่วเลยค่ะ อยู่ที่ประมาณ 2,000 ขึ้นลงนิดหน่อย 10 บาทปี31ใส่แผงนะคะ แผงฟ้าแผงเขียว เคยขึ้นสูงสุดถึง 2,500 ค่ะ แล้วก็ลงมา 2,300 2,000 อยู่ตอนนี้ยังไม่ข้าม 2,000 ค่ะ อยู่ประมาณนี้นะคะ 10 บาทปี 2531 UNC ต่อมาก็เป็นปี 2541 10 บาทปี 2541 UNC นะคะ จะหายากกว่าปี 31 นะคะ ไม่ผ่านใช้อะค่ะ หายากราคาใกล้เคียงกันเลยค่ะ ราคานะคะ 41 นะคะ UNC ไม่แพ้ 31 UNC เลยค่ะ เนื่องจากว่า 41 UNC หายากมาก เพราะเป็นเหรียญหมุนเวียนออกมาใช้ปกติค่ะ เหรียญที่ เหลือที่เป็น UNC จึงไม่ค่อยมีน้อยนะคะ 10 บาทปี 2541 UNC หายากค่ะ ราคาก็เล่นหากันอยู่ประมาณพอๆกับ 31 ถ้าผ่านใช้นะคะ 10 บาทปี 41 ผ่านใช้ไปได้รับซื้อ 60-80 บาท แต่ UNC นะคะ เกือบ 2,000 นะคะ โดยประมาณ จริงๆค่ะโหข้ามโดดไปเยอะมาก เนื่องจากที่ว่า ผ่านใช้แล้วหาได้ตามท้องตลาดทั่วไปมีเยอะ แต่ไม่ผ่านใช้อ่ะ UNC อ่ะหายากมาก ราคาก็สูงนะคะทุกสิ่งอย่างนะคะ ราคาจะสูง ราคาจะสูงจะมีมูลค่ามากต่อเมื่อของนั้นหายาก อย่างที่ท่านโพสต์ลงไอ้ท่านส่งข้อความมาขาย ส่งคอมเมนต์มานะ ส่งรูปภาพมานะ มีค่ะมีค่ะ คือทุกคนมีรับรอง มีขนาดนั้นอะขายไม่ได้หรอกค่ะป้านาถไม่รับซื้อนะคะ เพราะว่ามีเยอะใครๆก็มีใครๆก็มี แล้วจะไปขายใครล่ะใช่ไหมคะ ที่เขายอมซื้อกันเพราะเขาหาไม่ได้หาที่ใครๆก็ไม่มีมีน้อยนะคะ มีไม่พอจำนวนกับนักสะสมค่ะเขาจึงต้องมีราคารับซื้อกัน นี่แหละค่ะ ที่มาที่ไปของต้องมาเป็นแม่ค้าขายเหรียญนะคะ เพราะว่าหาเองไม่ได้นะคะ ต้องซื้อค่ะ